และหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้
อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันเป็นความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน
แล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันคงไม่โทษที่เธอ ไป เพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ
ร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป
ใครยกอะไรมายกอันนั้นกลับครับ
ก็กูไม่ได้ยกขามา
ผู้ที่อยู่ทุกกิจกรรมของลูกนะคะ เขาไม่เคยพลาดนะครับ ทุกกิจกรรม
ทดสอบทดสอบทดสอบ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาส่งเสียงให้ทุกท่านชื่นใจอีกแล้ว เดี๋ยวพบกับผลงานเพลงแรกเลยเนาะก็ตั้งใจนะครับ เล่นให้กับพี่ๆป .หก เป็นพิเศษอ่าเราได้ทำการซ้อมมาอย่างหนักหน่วงนะครับเป็นเวลาสามวันถ้วน
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน เป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยน ทุกทุกสิ่งที่ความหมุนเวียนได้เปลี่ยนแปลง มองมาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน วันคืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ กว่าเราจะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้จะทำยังไง ในวันหนึ่งเธอต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน พอได้ยิน อยากมอง อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เรา ก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ ที่ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน ขอบคุณค่ะสำหรับเพลงที่สองค่ะ
สัปดาห์สุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะยังเห็นพี่ สัปดาห์สุดท้ายแล้วเนาะที่เราจะยังเห็นพี่ๆป .หก อยู่ในโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวพี่เขาก็ไปเรียนต่อที่อื่นกันแล้ว
ไม่เคยรู้แค่ เธอคงใจยังคง เธอคงเหมือนเราอยู่ตรงนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตา ลง
ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับ รบกวนเคลียร์ขยะของท่านกลับไปด้วย นะครับแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวทำกิจกรรมนะครับสำหรับเกม
อีกไป ต้องเธอแม้เป็นนานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นยังไง อยู่กับเวลา สิ่งมันยังลุ้นให้ก้าวต่อไป แม้ต้องเหงา สักเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอ นั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดและยังเข้าใจตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ ความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้ พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ พอแล้ว พอวันนี้ ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา แค่เพียงมองตากันเมื่อไร ที่เคยบอกให้ฉันได้เลย ที่ฉันรักให้เธอ
กราบสวัสดีแขกแขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เอาแล้วออกมาแล้วก็ขอมอบเพลงนี้ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆป .หก ที่กำลังติวอย่างเข้มข้นทุกๆคนนะคะ
ชอบมองมันกว่าสิ่งไหน ฉันชอบมองฉันอยากจะคอยช่วยให้รอยยิ้มให้หายไป ฉันรู้ว่าเธอเก่งและยังไหว แต่ถ้าวันใดที่เธอร้องไห้อย่าร้องไห้คนเดียวมาบอก